คือรายการคนอวดผีเชิญเข้ามาข้างในนะครับ เรามาสำรวจที่โรงเรียนบ้านแหประธานพิษครับ ที่นี่เป็นห้องล้างรกรุงรังมากเลยนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
ไม่รู้ครับ อย่าทายเห็นกันนะ นี่คือมุมห้องนะครับ
ไอสัตว์มึงทำอะไรวะ
ปวดท้องไอ้จ้าเนี่ย มีตัวอย่างหนึ่งดีกว่า
เดี๋ยวครับห้องนี้เป็นห้องร้างมานานแล้วนะครับ ข่าวบอกว่ามีคนผูกคอตายนะครับ เลยไม่กล้าใครมีใครเข้ามาเลยนะครับ เราเลยมาลองทำดูเลยครับ
มืออย่างเนี่ย
นะ
แต่คอมเยอะคิดอะไรเนี่ย
ห้องก็ข้างบนก็ดูใหม่ๆนะครับ แต่ข้างล่างนี่ก็สกปรกมาก
อ๋อแรงสมมติว่า
แล้วครับมีคนมาขโมยของนะครับ คนขโมยของนะครับเนี่ย ซอกทุกอย่างครับ
นี่กระดานพกไหม
มาหาของดีครับ
มันยิงห้องใหญ่
ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ
อ๋อ
นะครับจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับผมครับ